ก็ พบกันอีกครั้งหนึ่งในเช้าวันอังคาร ที่ 4 เดือนมกราคม ก็ขอบพระคุณความรัก ของพระเจ้าอยู่กับพวกเราและโดยเฉพาะการปกป้องเหมือนเดิมนะครับด้วยพระโลหิตของพระเยซูจากโรคภัยทุกอย่าง ในวันอังคารที่ 4 พระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 7 นะครับผมตั้งหัวข้อว่าชีวิตในองค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าเราสังเกตดู จะมีคำว่าในองค์พระผู้เป็นเจ้าเปาโลพูดย้ำซ้ำกันหลายครั้งในข้อที่ 1 นะครับแล้วในข้อที่ 2ในปองดองกันในองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับในข้อที่ 4 ชื่นชมยินดีใน องค์พระผู้เป็นเจ้า ในข้อที่ 5 ประจักษ์แก่คนทั้งปวงใน องค์พระผู้เป็นเจ้า แล้ว ในข้อนะครับที่ 7 ก็บอกว่าในพระเยซูคริสต์เจ้านะครับอันนั้น พูดย้ำเพราะฉะนั้นผมจะตั้งหัวข้อวันนี้เพื่อเข้าใจง่ายๆชีวิตในองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เปาโลพูดเฉพาะตอนนี้นะครับ7ข้อ มีอยู่3ข้อคิดหรือ3ข้อด้วยกัน คือยึดมั่น ในองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ในข้อที่1นะครับเปาโลบอกว่าผู้เป็นที่รักผู้เป็นที่ปรารถนาเป็นที่ยินดีและเป็นมงกุฎของข้าพเจ้าพวกที่ข้าพเจ้ารักจงยึดมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าเปาโลพูดถึงพี่น้องคริสเตียนในเมืองฟิลิปปีเพราะว่าฟิลิปปีเป็นคริสตจักร ที่เปาโลชื่นชมและไม่ได้นำความทุกข์ใจลำบากใจหรือมีปัญหา มากแต่เป็นคริสตจักรที่ คอยช่วยเหลือสนับสนุนเปาโลโดยเฉพาะส่งคน และส่งเงินมาสนับสนุนในการรับใช้ เพราะฉะนั้นในความรู้สึกที่เปาโลพูดบรรยายถึงตัวเขากับพี่น้องในเมืองฟิลิปปี เปาโลบอกว่าให้ยึดมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องคริสเตียนพวกเราเมื่อเราเชื่อแล้ว เราต้องยึดมั่น นะครับ รักษาความเชื่อของเรา ให้ตลอด ผมพูดอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อเราเชื่อพระเยซูเรารับความรอดแล้วเราต้องยึดมั่นความเชื่อของเรา รักษาความเชื่อของเรา ไว้ หรือความรอดของพวกเราไว้จนกระทั่งถึงที่สุดโดยทำยังไงครับ ไม่มีทางอื่น ใดที่ดีกว่าคือเราต้องยึด มั่นหรือติด สนิท กับใครครับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือกับพระเยซูนั่นเองเราจะติดสนิทยึดมั่น จับไว้ให้มั่น ยึดติดกับพระองค์ ทุกคริสเตียนทุกคนต้องเฝ้าเดี่ยวต้องอธิษฐานนั่นคือพูดถึงความสัมพันธ์ที่เรามี เป็นหลักประกันที่เราเองจะให้ความเชื่อเรามั่นคง ประการที่สองครับ ใจเดียวในองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ในข้อที่2ครับ ข้าพเจ้าขอเตือนนางยูโอเดียและขอเตือนนางซินทิเคให้มีจิตใจปองดองกันในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้น ผมได้ข้อคิดนะครับเพราะพวกเราทราบปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วผู้หญิงสองคนนี้เอ่ยชื่อด้วย ที่ทำการรับใช้แล้วแข่งขันกัน แล้วก็มีจิตใจที่ใช้คำว่าขัดแย้งกันเกิดขึ้นผู้หญิงสองคนนี้เนี่ย อาจจะไม่กินใจกันนะครับ เพราะฉะนั้น เปาโลจึง บอก เราว่าสิ่งถ้าเกิดขึ้นถ้ามีคนใน ท่ามกลางสมาชิกของพวกเรา ไม่กินใจกันไม่ปองดองกันเราจะทำยังไงครับมีอยู่3ข้อคิด 2.1 คือ จะต้องมีคนเตือน นะครับ ข้อควายที่1คือคนเตือน ข้าพเจ้าขอเตือน นั้นเปาโลต้องเตือนเพราะเราเห็นใคร ใช่ไหมครับ ที่กินไม่กินใจกัน จะไหมครับขัดแย้งกันและไม่ปองดองกันไม่คืนดีกัน เราต้องเตือนแต่ว่าคนที่เตือนนั้นจะต้องเป็นคนที่เป็นอาวุโสหรือเป็น ศิษยาภิบาลเป็นผู้รับใช้พระเจ้า นะครับ ประการที่สองครับ ต้องคืนดีกัน นะครับ ใน ข้อนี้ข้อ2ว่าจงให้จิตใจปองดองกันในองค์พระผู้เป็นเจ้า จิตใจปองดองคือการคืนดี เราขัดแย้งเป็นเรื่องปกติธรรมดา ความไม่เข้าใจกัน ไม่กินใจกัน ไม่ลงรอยกันเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว เราไม่ใช่ทิ้งไว้ เราต้องแก้ไข แก้ไขคือต้องการคืนดีคืนดีกันได้ยังไง คืนดีกันได้ ครับก็คือในองค์พระผู้เป็นเจ้าหมายถึงเพื่อเห็นแก่ องค์ พระผู้เป็นเจ้า พวกเรานะครับที่เรายอมเพราะ เรา เห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า ที่เรายอมรับใช้ก็เพราะเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า ที่เราเองยอมรักพี่น้องก็ เพื่อเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อเราเองยกโทษ ก็เห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า เช่นเดียวกันนะครับ การที่จะเกิดการคืนดีกันค่าย เราเอง จะต้องกระทำเพราะเห็นแก่ องค์ พระเยซูคริสต์นะครับที่รักเรา ประการที่ 2.3 ครับ การคืนดีปองดองเกิดขึ้นได้จะต้องมีคนกลางคอควายที่3นะครับเปาโลพูดในข้อที่3บอกข้าพเจ้าขอร้องท่านผู้เป็นเพื่อนร่วมแอกแท้ๆของพระเจ้าให้ช่วยผู้หญิงเหล่านั้นเราสังเกตดูเปาโล พูดกับอาจจะเป็นไปได้เป็นผู้ปกครองเป็นผู้นำที่เป็นผู้รับใช้ที่อยู่ในคริสตจักรนั้นให้เป็นคนกลางให้ช่วยผู้หญิงทั้งสองคนนั้น นะ เราบางครั้งนอกจากคำเตือน สติแล้ว บางครั้งเราเองพูดแล้ว เราต้องการคนที่จะเข้ามาเป็นผู้ประสานหรือเป็นผู้ที่ทำไมครับ เชื่อมต่อนำทั้งสองคน เข้ามาหากัน และให้ทั้งสองคนทำไมครับคืนดีกัน เหมือนอย่างที่พระเยซูทรงเป็น คนกลางที่เชื่อมต่อนำเราคืนดีกันกับพระเจ้าเราควรจะเป็นเหมือนคนกลาง ที่นำการ เพื่อนเราที่ขัดแย้งมาคืนดีกัน ประการที่3ครับ นะ ชีวิตใน องค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี นะครับ ในองค์พระผู้เป็นเจ้าผมให้ข้อคิดนะครับการชื่นชมยินดีนั้น เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าครับ 3.2 เรารู้ได้ยังไงเพราะเปาโลบอกจงชื่นชมยินดีแล้วเปาโลใช้ว่าข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้ง ว่าจงชื่นชมยินดีเถิด เราจะเห็นถึงชีวิตการชื่นชมยินดีเป็นชีวิตที่พระเจ้า มีพระประสงค์ เป็น สิ่งที่พระเจ้า ต้องการให้เห็นและเกิดขึ้น ในชีวิตของพวกเรา นะครับ เพื่อเราจะได้ให้ความชื่นชมยินดีนั้น ประจักษ์แก่คน ที่ทั้งเชื่อและไม่เชื่อชีวิตของการเป็นคริสเตียน เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีผมครับอีกครั้งนะครับไม่ใช่ชีวิตคริสเตียนเต็มไปด้วยความโศกเศร้าทุกข์ นะครับแต่แม้กระทั่งความทุกข์เกิดขึ้นเราก็ชื่นชมยินดีได้ได้ยังไงในองค์พระผู้เป็นเจ้าเห็นไหมครับเป็นแหล่ง พระเจ้าเป็นแหล่ง ที่จะช่วยเราเป็นเหตุ ที่จะให้เราสามารถชื่นชมยินดีได้ 3.2 ครับพระองค์ทรงอยู่ใกล้เรา นะครับ ในข้อนี้ บอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว นะครับ การอยู่ใกล้นั้นแสดงออกถึงความรักความห่วงใยการดูแลเอาใจใส่ ผมอยากจะหนุนใจพวกเรานะครับบางครั้งเราชื่นชมยินดีไม่ได้เพราะเรามีความทุกข์ หรือเรามีความต้องการ มีปัญหาบางอย่าง แต่เปาโลกลับบอกกับพวกเรา ว่าพระเจ้าอยู่กับเรา และอยู่ใกล้เราพระเจ้าห่วงใยเรา พร้อมที่จะฟังคำอธิษฐานใน 3.2 นำมาว่าพระองค์ทรงสัญญา จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่าง ต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณและสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองความคิดและจิตใจของท่านไว้ในองค์พระเยซูมีอยู่2ข้อคิดในที่นี้ให้เราเห็นว่าเมื่อเรามีความทุกข์ชื่นชมยินดีไม่ได้ให้เราอธิษฐาน หรือเมื่อเราเองและเมื่อเรามีความทุกข์ ชื่นชมยินดีเมื่ออธิษฐานพระเจ้าจะให้ความสันติสุขเข้ามา คุ้มครองสองส่วนคือจิตใจความคิดเรา นะครับหรือบางครั้งเราชื่นชมยินดีได้ชื่นชมยินดีไม่ได้เพราะ เราไม่ได้ สิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนา นะเปาโลบอกมาที่นี้ว่าให้เรา ทำไมครับ พระเจ้าสัญญาไว้ให้เราทำไมอธิษฐานให้เราวิงวอนและให้เราขอบคุณเพราะพระเจ้าจะประทานให้กับพวกเราแน่นอนและเมื่อเราได้รับสิ่งที่เราขอแล้ว จิตใจชีวิตของเราก็จะเต็มไปด้วยความ ชื่นชมยินดีขอพระเจ้าอวยพรพระคำพระวจนะของพระองค์เพราะพระคำพระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต